สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel YouTube Thscore ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน อยากจะฝากเว็บไซต์ Thscore สุดยอดเว็บไซต์ผลบอลสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลสถิติเอาไว้มากมาย แถมมีทีเด็ดจากเซียนตัวจริงตลอดทั้งวัน ใครที่สนใจสามารถหยิบโทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาของคลิปหรือลิงก์ใต้คำอธิบาย เพื่อเข้าไปดูทีเด็ดจากเซียนท่านอื่นๆได้เลยวันนี้ขอวิเคราะห์บอลลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการพบกันระหว่างลอริยอง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลลงเตะเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยไปดูผลงานที่ผ่านมา เจ้าบ้านลอริยองลงสนามในลีกไปแล้วสี่นัดเอาชนะไปหนึ่งนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัด โดยเกมล่าสุดยกทัพบุกไปเยือนลองส์และเกือบเก็บสามแต้มกลับออกมาได้อีกด้วย หลังบุกไปยิงนำสองต่อหนึ่งในครึ่งเวลาแรกแต่สุดท้ายแล้วก็โดนตามตีเสมอในครึ่งหลังสองต่อสอง ด้านการจัดทัพน่าจะมาในระบบ ห้า สาม สอง วางทางด้านอาเดรียนเกอร์บิกและอาร์คมองโลริยองเต้ กับคู่ล่าตาข่ายทีมเยือนลีลเริ่มต้นซีซั่นใหม่ได้ไม่ดีเลย ลงสนามสี่นัดที่ผ่านมาเพิ่งเก็บชัยไปได้แค่นัดเดียว คือเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเชือดมงเปลิเย่สองต่อหนึ่ง แต่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควร เนื่องจากช่วงท้ายเกมโดนมงเปลิเย่ที่เหลือสิบตัวไล่บี้เกือบจะโดนตีเสมอเช่นกัน ด้านความพร้อมเกมนี้จะไม่มีโอเรสติส คาเนซิส ผู้รักษาประตูและเรนาโต ซานเชสกองกลางที่เจ็บคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง วางทางด้านบูรักยินมาสและยูซุฟยาซีซีจับคู่ล่าสกอร์ในส่วนอัตราต่อรอง ขอเลือกดูราคาจากเว็บสโบเบตราคาล่าสุดลีลต่อเสมอควบครึ่งหากเทียบชื่อชั้นและศักยภาพทีม แน่นอนว่าทางด้านแชมป์เก่าลีลเหนือกว่าชัดเจน แถมสถิติการเจอกันก็เป็นทางลีลทำได้ดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเอาชนะได้ทั้งขาไปและขากลับแต่ทว่าฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แถมยังเสียตัวผู้เล่นหลายรายออกไป ส่งผลกระทบต่อทีมชัดเจน ดูได้จากฟอร์มสี่นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปแค่นัดเดียว จนถูกทางด้านปารีสแซงแชกแมง ทำแต้มทิ้งห่างไปถึงเจ็ดแต้มหากฟอร์มเป็นเช่นนี้ต่อไปโอกาสที่จะป้องกันแชมป์คงเป็นไปได้ยาก วันนี้บุกมาเยือนลอริยองมองว่างานไม่ง่าย เพราะเจ้าถิ่นจัดว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขนาดทีมแกร่งอย่างโมนาโกยังบุกมาเสียท่าแพ้ไปหนึ่งต่อศูนย์ขณะที่ลีลไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนก่อน แถมผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องเดินทางไปรับใช้ชาติย่อมเกิดอาการอ่อนล้าดังนั้นขอฟันธงให้รองเจ้าบ้าน ลอริยองคิดว่าไม่น่าแพ้เป็นอย่างน้อย